สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
ว้าว สวัสดีครับผมพบกับผมครับ วี เจ จ๊อบจี้สบายดีทีวีนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรของเรานะครับรายการที่จะไปเจาะลึกอัปเดตกิจกรรมความสนุกสนานนะครับของงานคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปี เจ็ด นะครับซึ่งครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็ไปจัดกันที่ตลาดทรัพย์รุ่งอรุณอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับและตอนที่แล้วครับเราก็ได้ประมวลภาพความสนุกสนานนะครับของกิจกรรมหน้างานครับเกมต่างๆนะฮะจากซุ้มของผู้สนับสนุนที่ใจดีของเรานะครับที่นำของรางวัลเนี่ยไปแจกให้แบบเพียบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ทีเด็ดเลยฮะก็คือบนเวทีโชว์เด็ดเจ็ดแจกของเรานะครับที่แจกกันอย่างโอ้ไม่กลัวของหมดกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าขนกันมาแบบว่าเพียบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่แพ้กับทุกๆ ครั้งแน่นอนและวันนี้ครับเราก็จะมาประมวลภาพนะฮะความสนุกบนเวทีคอนเสิร์ตนะฮะกับทัพศิลปินตัวจริงเสียงจริงนะครับในวันนั้นเนี่ยให้ได้ชมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่ามาชลบุรีทั้งทีนะครับก็ต้องไม่พลาดความอร่อยของข้าวหลามหนองมนอันนี้ต้องบอกว่าดังมากๆเลยแล้วก็ได้ข่าวว่าทีมงานเนี่ยเขาหิ้วกลับมาฝากผมเนี่ยหลายกระบอกเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้ต้องจัดสักหน่อยสักสองกระบอกดีกว่าอ้าวทีมงานเอามาเลยสองกระบอกกำลังหิวเลยเชียวเออจะได้ปอกกินกันอะไรเนี่ยฮะ สองกระบอก อันนี้มันปืนไม่ใช่ข้าวหลามเอ้ยในเมื่อมีปืนสองอันแล้วน้องมะเหมียวเด็กฝึกงานเข้ามาเลยครับ เอาปืนไปอันหนึ่ง
ทำไมอะครับ
เราจะได้มีกันและกันไงครับผม คุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ตลาดทรัพย์รุ่งอรุณอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาชมภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่กันนะครับไปดูกันนะครับว่าจะสนุกสนานและมันขนาดไหนประเดิมกันด้วยเส้นเล็ก
เธอถามว่าโทรมาในฐานะ เลยบอกเธอไปในฐานะยากจนนะขอแต่โทรวันละสิบคนเพื่อเธอจะสน คนจนน่ะจริงใจ
เอ็มซาชาอาสยาม
เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊นอนหลับฉันจะจับขาเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊โอ้เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊นอนนี่ฉันจะบีบหูเจ๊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 รักเจ๊ที่สุดฉันจะตีตูดเจ๊
หยกอาสยาม
ใช่สิ ก็ฉันน้ำมันเก่าไม่สดมันออกจากเตาเลยไม่เราไม่เบาไม่เปรี้ยวใช่สิ ก็เธอมีของใหม่จะมองมุมไหนเหลี่ยมไหนฉันก็สู้ไม่ได้สักนิด
เด่นอาสยาม
มีใครเรียกเธอว่าแฟนหรือยัง หัวใจยังว่างหรือมีคนเคียงข้างเป็นเงา เธอเคยเรียกใคร ว่าสุดที่รักหรือเปล่า ที่เธอเคยบ่นว่าเหงา ยังเหงาอยู่ไหมคนดี
กล้วยอาสยาม
ก็เธอคือ ใครก็แชร์ไม่ได้ ไม่ยอมให้ใครง่ายเมื่อเธอคือลมหายใจที่มีก็คนมันรักแล้วคงเสียเธอไม่ได้ จะทำทุกทางไม่ให้ไป รักเธอมากแค่ไหนถามใจเธอรู้ดี
ลูลูลาล่าอาสยาม
นั่นมันรักครั้งแรกคบแบบไม่จริงจังอันนั้นยังไม่นาน แต่นี่มันคือรักแรกที่เข้ามากระแทกฉันต้องกระเด้งรับ
กระแตกระต่ายอาสยาม
ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้ได้ทักทักทักถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไร ซึมเมื่อไร จำไว้อะให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเพลียไว้ก่อนอย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด
และก่อนคอนเสิร์ตจะจบก็ยังมีของที่ระลึกแจกให้กับแฟนเพลงอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมแห่งความสนุกจริงๆนะครับน่าอิจฉาจริงๆครับคุณผู้ชมครับและคอนเสิร์ตครั้งต่อไปเราจะเปลี่ยนภาคไปจัดกันที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าเหนือเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะแล้วเจอกันเจ้า โอ้ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับมางานนี้งานเดียวนะครับได้ทั้งดูคอนเสิร์ตฟรีๆนะฮะแถมยังได้ของรางวัลเนี่ยติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับใครไม่มาเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดความสนุกสนานแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฮะติดตามคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดของเราได้นะครับในครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนที่ใจดีที่ทำให้เกิดงานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม กาแฟเพรียว หอมผอมอร่อยไม่มีน้ำตาล ชงเย็นสองซอง ยิ่งร้อนยิ่ง shake ยิ่งเพรียว ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H Omo สูตรมาตรฐานขาวสะอาดหอม หลากรสสดชื่นโดนใจทุกรสกับ Dutch Mill โฟร์ in วัน ที่ยิ่ง freeze ยิ่งอร่อยไลปอน F มะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิม ขจัดคราบมัน ขจัดกลิ่นคาว ใหม่ สเปรย์กันยุง Soffell Natural สมุนไพรไล่ยุงธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh น้ำดื่ม Nestle Pure Life ดื่มน้ำดื่ม Nestle Pure Life เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผม วี เจ จ๊อบจี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ใหม่ครับ กับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรของเรานะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ต้องไปนะครับ แต่บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ถึงแม้ผมจะไม่ได้ทานข้าวหลามนะฮะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมีเพียบเลยครับผม ข้าวหลามเหรอ งูหลามมาตัวเท่านี้บางทีก็เลื้อยมาจากชักโครกบ้าบอน่ากลัวจริงเชียว ว่าแล้วก็ต้องกลับไปจับงูหลามครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
ฉลอง เจ็ด ปีสบายดีทีวี ส่งความสุขสู่ทุกพื้นที่กับสันไลเนเจอร์เสนอ คอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปี เจ็ด วันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้ นำโดยใบเตย ลูลูลาล่า ลูกตาล เมอร์ซี่ ธัญญา เอ็มซาชา อู้ลาลา และตาลชยาพรอาสยาม ร่วมสนุกกับกิจกรรมหน้างาน ชมฟรีคอนเสิร์ตลุ้นรับรางวัลกันแบบฟรีๆ วันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
สบายดีทีวีสัญจร